โอเคนะครับผมคลิปนี้เรามาอยู่กับ FC Mobile Serve หลักนะ เรามาลุยแรง World Class 2นะเกมนี้ ฝั่งตรงข้ามก็ นักเตะตึงเหมือนเดิมนะฝั่งตรงข้ามเนี่ย ผมรู้สึกว่านักเตะทีมผมเนี่ยตกยุคไปเลย ทีมตรงข้ามก็ทักทายมานะจังหวะนี้ ตัดมาจังหวะนี้นะ ฝ่ายตรงข้ามก็ได้บอลนะส่งจ่ายทะลุมาอ้าวหลุดเลย โอเคกองหลังเราเข้าทันนะ จังหวะนี้นักเตะเราโดนสไลด์เข้าบอลนะ ฝ่ายตรงข้ามต่อบอล ยังไง ยิง โอ้โหไม่เข้านะลูกนี้ ฝ่ายตรงข้ามล็อกหลบ จ่ายบอลเข้าไปนะ จ่ายยัดขึ้นบน ผู้รักษาประตูเราเซฟไม่ได้นะลูกนี้ มาจังหวะนี้ฝั่งเราเป็นฝั่งบุกนะ ยิงติดนะลูกนี้ เรายังดักบอลได้ ส่งขึ้นหลังนะ ยิงโอ้โหยิงไม่ได้นะครับผมลูกนี้ ตัดมาจังหวะนี้นะครับ ฝั่งตรงข้ามนี่บุกผมยับเลยนะ แล้วก็โดนเขายิงนะครับลูกนี้ นี่นะครับผมสติกเกอร์หรรษาของเรา ผมโคตรชอบเลยสติกเกอร์ตัวนี้ มาจังหวะนี้ก็ยังไม่เลิกนะครับผม เป็นฝั่งบุกบ้างนะครับตอนนี้ ดีก็มีหมุนนะ ส่งให้5แหวนนะเข้าซ้าย5แหวนก็ ไม่เหลือครับลูกนี้ จบเกมนะครับผม ผมก็ได้ส่งหน้ายิ้มให้เขานะคนนี้ เขาก็กดโป้งแดงมารัวๆเลยนะครับผม ซึ่งโคตรสะใจนะแมตช์นี้เนี่ย เกมต่อมานะครับผม ทีมตรงข้ามเขาก็ ตึงเอาเรื่องนะทีมคนนี้เนี่ย ตัดมาจังหวะนี้ก็เราเปิดหน้าบุกใส่เขานะ เขี่ยเลียงมาจังหวะนี้จ่ายเข้ากลางนะ ยิงติดเซฟนะลูกนี้ซ้ำอีกก็ไม่เหลือนะครับผม จังหวะนี้เราแย่งบอลกับเขาได้นะ เดี๋ยวมา จ่ายลงล่างนะครับผม จ่ายตรงกลางแล้วก็จ่ายทะลุช่องไป ให้ฮาเวตนะครับผม ฮาเวตก็ล็อกหลบไปนะ เข้าซ้ายฮาเวตก็ รอดยากนะครับผมลูกนี้ จังหวะนี้ก็ ดักบอลฝั่งตรงข้ามได้นะ จ่ายขึ้นบนจ่ายให้โอเว่นนะแล้วก็ทำชิ่งกันสวยนะครับผมลูกนี้ หลุดเดียวมาก็ ข้ามคานนะครับลูกนี้ ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่เหลือแล้วนะ ตัดมาจังหวะนี้ก็แย่งบอลได้นะครับผม แต่ กองหลังเราไปพลาดนะครับผมลูกนี้ แล้วก็โดนเขายิงนะ ตัดมาจังหวะนี้นะ ฝั่งตรงข้ามก็พยายามบุกเต็มที่นะครับผม แต่จังหวะนี้ กองหลังเรายืนตำแหน่งดีนะผม จังหวะนี้ก็แทงสวนไปเลยนะ จ่ายขึ้นบนก็หลุดเลยนะครับผมลูกนี้ เอาละหลุดเดี่ยวไปแล้วนะ เข้าขวาครับไม่เหลือครับลูกนี้ ปิดฝาโลงไปเลยนะเกมนี้ ตัดมาก็จบเกมนะครับผม ส่งนิ้วโป้งให้เขาไปในเกมนี้ โอเคนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะ
君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい。お願いなんてもうすぐもっともっと。